เบื้องหลังการหมักของ เชฟบูมนะครับ เป็นปีกไก่นะครับ ปีกไก่ยาวนะครับ มาดูนะครับ อันแรกครับ อันนี้ผงชูรสนะครับ เพื่อความนัว ใส่ไม่ต้องเยอะนิดเดียวพอ ซอสฝาเขียว ไปประมาณกะเอาเลย4 ช้อนประมาณนี้ ตามด้วยเกลือครับ เกลือหนึ่งครับ ปั๊บ เอาพอมันอร่อยครับ แล้วก็คลุกเลยครับ พริกไทยครับ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะไม่ได้จ่ายด้วย ใส่พอเหมาะครับ
สวัสดีทุกท่าน วันนี้เรามาASMR กับ เชฟบูม วันนี้ ไอ้ตรงหน้าเนี่ย มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ คลิปที่แล้วใครยังไม่ดูมาม่าเผ็ดย้อนไปดูเลยครับ มาม่าเผ็ดครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคนกัน
โอ้ เส้นอืดหมดแล้วนะครับเส้นอืดหมดแล้ว วันนี้เราจะมาASMR มาม่าเผ็ดเกาหลี คูณ2หรือคูณ4อะไรไม่รู้นะครับ นี่เราจะเอามาผสมกันทั้งหมด เราจะมาผสมกันทั้งหมด
ก็จะมีไก่เป็นไก่
จะมีไก่นะครับ
ปีกไก่ครับไม่ต้องเอาแบบนี้เลย
ไว้ก็ได้
แล้วก็ไข่ไก่นะครับ เป็นไข่ลวกออนเซ็นครับ
ไก่เป็นไก่ลวก โอเคเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ
จัดไป เริ่ม มันเลยนะครับ
มา คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ ไข่
สุดๆความอร่อยครับทุกคน
สุดยอดสุดยอด โอ้
จะไป
ดำมาก โอ้สุดยอด โอ้ย มาทุกคนมา
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อร่อยมากสุดยอด
ขออนุญาตไม่พูดนะครับ อร่อยมาก
อร่อยสุดยอดมาก
โอเคครับโอเค นั่งเลยครับพี่น้อง
สุดยอด เลาะจนไม่เหลือหนังนะครับทุกคน อร่อยมาก เสียงเริ่มเปลี่ยนเสียงเริ่มเปลี่ยน
มาครับไก่ชิ้นใหญ่ๆนะ
ใช่ Yes
อืม อร่อยมากครับทุกคน
เย็ดเป็ด
อยากให้ทุกคนมาลองชิมครับ ออนตองแบบออนตองออนตองแบบจ้าจ้า
ไข่นะครับไข่ลวกไข่ลวกโอ้โหสุดยอดเลย มา เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วทุกคนเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว ถ้าใครที่ดูอยู่ถ้าหิวก็ไปซื้อมาม่าได้นะครับ
ใครที่ดูตอนกลางคืนขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเห็นตากล้องในนะครับ เข้ามา EP หน้านะครับ กดหนึ่งกดหนึ่งเลยนะตากล้องในนะครับ
กดหนึ่งกดหนึ่งมาต่อทุกคนมาเย็ดเค
โคตรเท่เลยสัส
เย็ดเป็ดคำใหญ่ๆฟูๆนะ
จัดกันต่อเลยครับพี่น้อง
EP นี้เร็วๆครับ ไม่มีการกินน้ำนะครับ ไข่ครับ
EP นี้ผมไม่ได้กิน
โอ้ยไข่เหลืองไข่เหลืองครับทุกคนครับ
ไข่แดงครับไม่ใช่ไข่เหลือง
เอาเหรอไข่แดงนะครับไข่แดง
ผมขอกินแต่ไก่แล้วกันนะครับไก่ดีมาก
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ เราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย